สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูโปรเจกต์บอร์ดเกมใหม่กันครับทุกคนครับบอร์ดเกมที่สร้างมาจากเกม ไอ พี เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ พี หรือเปล่าเนาะกับเกมเอ่อ Dead Cells ครับ The Roguelite Board Game นะครับซึ่ง Dead Cells นะครับผมขอออกตัวก่อนเลยทุกคนว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมนี้มาพอสมควรเลยนะครับพอสมควรเลยที่จะพูดได้เลยว่าเกมเนี้ยเป็นเกมหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบนะผมจะชอบเล่นในเวลาผมขึ้นเครื่องบินนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำครับมันไม่มันต่อเน็ตไม่ได้เนาะเล่นบนโทรศัพท์ค่อนข้างจะสะดวกดีนะครับซึ่งตัวเกมเองก็มีอยู่หลายแพลตฟอร์มมากมายนะครับคอมพิวเตอร์ พี ซี PlayStation ต่างๆมากมายนะครับซึ่งจะเป็นเกมแนว roguelite เนาะคือเกม เกิดตายวนเวียนอะเอาพูดตรงนะที่เป็นแนว ทู ดี นะครับเป็นแบบมองด้านข้างนะครับตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในวันนี้ครับ เขามาทำเวอร์ชันบอร์ดเกมเนี่ยก่อนที่เราจะมาพูดถึงเวอร์ชันบอร์ดเกมนะซึ่งเหลือเวลาอีกหลายสิบกว่าวันเลยนะผมก็เลยอยากจะมาเล่านิดหน่อยเล่านิดหน่อยเกี่ยวกับตัวเกม เวอร์ชันปกติของเขาเวอร์ชันดิจิตอลเนาะซึ่งตัวเกม Dead Cells เนี่ยก็มีขายอยู่ใน Steam นะครับทุกคนก็ตอนนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยนะครับตอนนี้ผมทำคลิปนี้อยู่เนาะโดยตัวเกมเนี่ยเราจะเป็นเซลล์ตัวหนึ่งนะครับที่ ออกผจญภัยนะครับออกผจญภัยไปเพื่อ ทำอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องนะทุกคนเหมือนกับว่าอยู่ดีๆเราก็มาเข้าศพแล้วก็ตะลุยด่าน หยิบอาวุธต่างๆนะครับตอนเปิดมาก็จะมีให้เลือกสองอาวุธเนาะเป็นดาบสั้นเป็น โล่อะไรแบบเนี้ยเออก็หยิบหยิบไปนะครับแล้วก็จะมีแบบของให้เราใช้อยู่ประมาณหลายๆอย่างหลายๆอย่างคือเป็นของช่วยนะครับมีธนูเนาะมีมีของมีระเบิดมีเครื่องยิงธนูช่วยอะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นเกมหนึ่งที่สนุกดีนะครับเป็นแบบ ทู ดี Side Scrolling เนาะเออเดินแบบด้านข้างแบบนี้เป็นเกมหนึ่งที่ดีนะทุกคนซึ่งตัวผมเองนี่ก็เล่นไปไกลพอสมควรแล้วนะใช้ใช้เวลาก็นานมากเหมือนกันนะทุกคนกว่าจะชนะบอสตัวหนึ่งได้เนาะผมเล่นไปถึงเราถอดเซลล์ออกมาจากร่างได้แล้วอะโอ้โหทุกคนผมไม่รู้นะทุกคนเล่นหรือเปล่านะแต่ถ้าทุกคนเล่นไปถึงถอดเซลล์ออกจากร่างแบบผมได้เนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจว่าผมน่าจะผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันพอสมควรนะคือแม่งตายบ่อยมากๆเลยทุกคนแล้วมันก็มีด่านเยอะมากๆอยู่ในนั้นเนี่ยนะคือ คือผมอ่ะผมพูดตรงๆว่าผมเคยผมเคยชอบเกมนี้ ผมเคยชอบเกมนี้มากนะครับเออมันมีการเออนี่ไงมันมีแบบจ่ายเซลล์เพื่ออัปเกรดตัวเองอัปเกรดตัวเองให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆอัพเลื่อนให้มันยาวขึ้นอัพอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเนาะ ก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งในเกมที่ผมได้เล่นจริงแล้วกันเพราะว่าช่วงหลังๆผมไม่ค่อยได้เล่นเกมดิจิตอลมากเท่าไหร่นะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่ผมเล่นหลังจาก Hollow Knight คือตอนนั้นเราผมเล่น Hollow Knight ดุมากผมผมชอบมากแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยได้จับพวกเกมดิจิตอลเลยนะครับก็เลยแบบว่าโทรศัพท์มี Dead Cells มาก็ลองเล่นดูนะครับก็ทิ้งไปนะทิ้งไปตอนแรกแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่แล้วก็แบบว่าโอ้ขึ้นเครื่องบินไม่มีอะไรเล่นเลยทุกคนเกมนี้ติดโทรศัพท์พอดีก็เลยหยิบมาเล่นครับก็เลยแบบว่าเออเพลินดีนะครับ ก็ก็อย่างที่บอกไปถึงถึงกระโดดเซลล์ทุกคนกระโดดเซลล์แล้วมันจะมีภารกิจเล็กๆให้แบบว่ากระโดดเซลล์ไปเอาไปเอาของอะไรอีกฝั่งหนึ่งเงี้ยอันนั้นถ้าทุกคนเล่นทุกคนน่าจะเข้าใจผมดีนะว่าเป็นเกมอ๋อเกมที่ดีครับพอ พอมาเป็นเวอร์ชันบอร์ดเกม ผมพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยสนใจ ผมพูดเลยนะ ผมรู้สึกแบบอ๋อ Dead Cells ทำบอร์ดเกมเหรอ แล้วไงวะ เออ ผมพูดพูดเลยนะว่าเออ แล้วไงวะ ก็อ๋อ co-op ช่วยกันประจนภัย เกิดตายวนเวียน mutate repeat อ๋อโอเค ผมรู้สึกแบบนี้จริงๆนะครับ ผมรู้สึกแบบไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะผมเป็นแฟน Dead Cells ที่ผมรู้สึกว่าทำมาทำไมวะเวอร์ชันบอร์ดเกม เอาจริงๆนะผมรู้สึกแบบนี้เลยนะทุกคน ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูโปรเจกต์นี้กันไปพร้อมๆกันนะครับว่าเขามีอะไรมานำเสนอเราบ้างนะครับ โอเคครับ Dead Cells เวอร์ชัน The Roguelite Board Game เนี่ยก็เป็นเกมที่เล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที และอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป เวลาน่าสนใจมากทุกคน เวลา สี่สิบห้า นาทีต่อเกม อืม ถือว่าเร็วมากนะครับ ที่เขาจะมาโพสต์อะไรแบบนี้เนาะ แบบแบบค่อนข้างจะเร็วเลยอะเออเร็วเลยอะเร็วเร็วมากๆเลยนะครับ ที่น่าสนใจแปลว่าในในช่องในในช่องเนื้อเกมของเขาเนี่ยอาจจะทำออกแบบไม่ใช่ช่องในในเนื้อเกมของเขาเนี่ยอาจจะเล่นง่าย ต้องพูดอย่างนี้ว่าเล่นง่ายนะ เข้าใจง่ายนะครับ ก็โอเค มาดูกันนะครับสำรวจฆ่าตาย วิวัฒน์วนซ้ำนี่คือคอนเซปต์ของเขาเลยนะ ห้า ประเด็นนี้นะครับ โอเคครับ โดยโดยตัวละครเนี่ยเออโดยเกมเนี้ยเราจะเป็นเล่นแบบช่วยกัน ช่วยกันนะครับ เป็น Roguelike Experience inspired by the Metroidvania จองชอง Explore the ever-changing island of Dead Cells อันในจักรวาล Dead Cells เป็นแบบ Metroidvania เนาะเขาเขาเขาเออพวก Roguelite แบบนี้เขาจะมาจากเกม Metroid เนาะ Metroid ซึ่งก็มีตัวละคร สี่ ตัวด้วยกันนะครับ มี สี่ ตัวละครก็คือตัวพิษอ่ะ Poison มี Fray นะครับ เป็นโล่ เป็นน่าจะแท้งเนาะ The Qualet อ่าถือระเบิดนะ Long Range Skill Punish Enemy whatever they are นะครับ ก็คือโยนระเบิดใส่ศัตรูอ่ะเอาง่ายๆเนาะ แล้วก็ Immolate น่าจะเล่นไฟนะครับ เล่นไฟ ก็ถือว่ามีเสน่ห์เป็นของตัวเอง พูดตรงๆนะมีเสน่ห์เพราะว่าตัวละครใน Dead Cells นะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้คือ skin แล้วก็ของที่เป็นอาวุธเนี่ยก็ไปหาเอาระหว่างเกมครับฆ่าตัวละครศัตรูตายมันก็จะมีของ drop มาอะไรแบบนี้เอาเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ของอะไรในระหว่างเกม แต่นี่คือเขาจะ fix มาให้เลยว่าเออนี่มีดพิษค้อนโล่อันระเบิด แล้วก็ตัวคบเพลิงนะครับ ซึ่งทั้งสี่ตัวก็มาใน miniature สุดสุดว้าว ส่วนตัวผมชอบนะ ดูดูสวยดีครับ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยน่าหยิบมาเล่นในเชิงบอร์ดเกมเท่าไหร่ ในน่าจะส่วนตัวผมมองผมรู้สึกว่าในเชิงตั้งโชว์เนี่ยน่าจะดีนะครับ เอามา paint สีตั้งโชว์อะไรแบบนี้ดูดีครับดูดีแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็แบบโอ้โหต้องเอา miniature ตัวเดียวนี่เดินไปในกระดานงั้นเหรอก็รู้สึกแบบอย่างว้าอยู่นะอ่ะคอนเซปต์ของเกมครับสำรวจ Explore นะครับเกมเนี่ยเราจะสามารถเลือกเส้นทางของเราได้ครับ ซึ่งเขาจะมีเส้นทางแบบนี้แบบนี้แบบนี้ออกก็คือเลือกซ้ายขึ้นบนขึ้นล่าง ขึ้นบนขึ้นล่างคล้ายๆกับตัวเกมจริงๆเนาะที่ตอนจบ map แต่ละ map เนี่ยมันจะมีให้เลือกประตูทุกคน เราต้องลุยลุยลุยขึ้นไป ไปประตูไป Toxic City ผมจำได้เลย มันจะมีเมือง Toxic เมืองพิษเออข้างล่างเมือง sewer อะไรแบบเนี้ยก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปข้างบนก็จะไปเมืองลอยฟ้าอะไรแบบนี้เนาะ Kill ครับ Kill each beneath a different strength มีความแตกต่างในการโจมตี combo การ์ดการผสม special skill นะครับ การตายแน่นอนเกมนี้ เราไปไม่ได้ไกลมากนะครับ เราต้องตายตายตายแล้วก็เก็บเซลล์มาเพื่อพัฒนาตัวเองเนาะ mutate นะครับก็วิวัฒนาการตัวเองครับ เอาเซลล์มาพัฒนาตัวเองแล้วก็ repeat นะครับ เล่นวนซ้ำ Death is not the end อ่ะการตายแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่จุดจบนะครับ คือเราต้องตายตายตายนะครับ ก็โอเคครับเขาก็ดึงดึงเสน่ห์ของตัวเกมแบบนี้ออกมาเนาะอ่ะ Roguelite Mechanic Roguelite Mechanic ก็คือการสร้าง map ของตัวเองครับ ก็คือเอาพวกโทเค็นเอ่อ map เนาะมาวางนะครับ มาวางแล้วก็ออกสำรวจไปในเส้นทางต่างๆ ซึ่งอาจจะดูน่ารำคาญสำหรับผมนิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่าตอนเล่นจริงมันจะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ก็น่าสนใจ น่าสนใจดีก็เป็นระบบที่น่าสนใจสำหรับการเล่นอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับ Reset upon death อ่ะ map ก็จะ reset ทุกครั้งที่เราเล่นตายนะครับ เราตายแล้วก็จะเริ่มเล่นใหม่นะครับ permanent upgrade อันอัปเกรดที่ติดตัวแน่นอนครับเสน่ห์ของตัวเกม Dead Cells ก็คือการเก็บเซลล์มาอัปเกรดตัวเองนะครับ พออัปเกรดตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบติดตัวเนาะอย่างเช่นเลือดที่มากขึ้น เก็บของได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ไปนะครับ ซึ่งผมพูดตรงก็ไม่ได้เล่นนานนะทุกคนลืมไปหมดแล้วฮะ Metroidvania Mechanic อ่ามีระบบของ Metroidvania นะครับ Block Path อ่าเส้นทางบางช่องที่ไปไม่ได้นะครับ ต้องมีอะไรมาปลดล็อกก่อน อย่างเช่น ผมว่า Dead Cells เขาก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งทุกคน ในตอนเล่นแรก ๆ เราจะไม่มีพลังอะไรใช่ไหมครับ พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีพลังพืชอ่าพลังพืชเนี่ยมันจะทำเป็นเถาวัลย์ไต่ขึ้นไป เราก็จะสามารถไต่ขึ้นไป map ใหม่ได้ ก็เป็น map พืชอะไรแบบเนี้ย เล่นไปเล่นไปเราก็จะมีเซลล์กระโดดได้แบบเซลล์กระโดดได้เราก็จะกระโดดได้ มีกระโดด สอง ชั้น มีกระโดดทุบทะลวงพื้นอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะอัปเกรดมาเรื่อยๆทุกคนเนี่ยคือคือเสน่ห์ของเกม Dead Cells ครับ ซึ่งเขาก็น่าจะยกประเด็นแบบนี้เนี่ย Wild Rune Wild Rune เนี่ยก็คือคุณจะผ่านไปไม่ได้นะ คุณต้องมี e token คุณต้องมี skill นี้ก่อน skill ปลด Wild Rune นี้ก่อนเนาะคุณถึงจะไปได้อะไรแบบนี้ เขาก็ใส่ระบบนี้มานะครับ หรือระบบไฟเนี่ยก็คือ เอ้ย คุณต้องมีไอ้ไฟนี้ก่อนนะ คุณอาจจะเข้าไปได้อะไรแบบนี้เป็นต้นผมคิดว่า โอเค เข้าใจเขาหยิบ mechanic ระบบการเล่นนี้มาใส่ โอเค choice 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 ตัวเลือกตัวเลือกตัวเลือก โอ้โห เขียนมาได้ชัดเจนมากครับว่าในการเล่นเกมแบบนี้ roguelite เนี่ยคือเราต้องเลือกทุกๆการเล่นของเราทุกๆ step ทุก ๆ การวิ่งของเราเนี่ย คุณจะต้องเลือกเส้นทางเสมอ เส้นทางของเราก็จะนำพาไปหาของต่างๆ มาอัปเกรดตัวเองอะไรแบบนี้นะโอเค ถือว่าดึงเสน่ห์ออกมาได้น่าสนใจดีครับ Beneath the Pledge อ่า Pledge ราคา หกสิบห้า ดอลลาร์นะครับ Standard Edition เนาะตัว Standard Edition เนี่ยก็กล่องหลักง่ายๆ Basic นะครับ รอซื้อ Retail ก็จะกล่องนี้นะครับ ก็จะราคา หกสิบห้า ยู เอส หกสิบห้า ยู เอส สักประมาณเท่าไหร่อะ หกสิบห้าคูณสามสิบสี่ แล้วกันเนาะ สองพันสองร้อย ครับ ราคาก็กลางๆ พอดีพอดีนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ Double Layer and Sleeve Mutation Board อืม ก็เป็นกระดาน mutation นะครับ ก็คือเราเล่นไปแล้วเราก็จะอัปเกรดตัวเองด้วยกระดานพวกนี้ การเสียบการ์ดใส่ซอง น่าจะเป็นซองใสนะครับ แล้วก็ตัวกระดานเนาะ เพื่อให้มันอยู่ ผมคิดว่าน่าจะแบบนั้นแหละ หรืออาจจะเป็น double layer board ก็วางการ์ดไปไปดื้อๆเลย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะซองใสเพราะว่าเขาใส่รูปนี้มานะครับ เพื่อให้มันอยู่เนาะ อยู่ก็แบบดึงเข้าดึงออกอะไรแบบนี้ได้ครับ จะได้ยกพับเก็บอะไรเล่นไว้อนาคตได้ พอมันเป็นเกมเชิงแบบนี้ผมมองเหมือนกับเหมาะกับพวก solo player เหมือนกันเนาะ ส่วนตัวผมมองนะ Combat and and X Board ก็บอร์ดต่อสู้ครับ บอร์ดต่อสู้เนี่ยก็ต้องพูดถึงระบบต่อสู้กันต่อไปเนาะ ซึ่งผมไม่รู้หรอก ดูมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่พูดตรงๆนะ Four Beneath Player eight อ่ะมี Player eight ให้ สี่ ใบนะครับ เพราะว่าเล่นได้ สี่ คนนะครับ One Double Size Solo Board นะครับอ่ะก็มีบอร์ดโซโล่ให้นะครับ แล้วก็กระดานนะครับสี่ Double Size Biome Biome Board นะครับ ก็คือกระดานกระดานเล่นของเรานั่นแหละ ก็คือแบบกระดานเราเดินนั่นแหละครับ เดินช่องนี้ติ๊ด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 แต่แต่แต่ช่องมันก็เล่นอยู่บนนี้ใช่ไหมอยู่บนนี้ก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ต่างๆ เจอ monster เปิดพลิกมาเจออะไรนู่นนี่นั่นไปนะครับสาม boss reference sheet นะครับ ก็แปลว่ามีบอสอยู่ สาม ตัวนั่นเองเนาะ แล้วก็ four beneath board อ่ะก็จะได้กระดานผู้เล่น สี่ ตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปทั้ง สี่ ตัวละครนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดตัวละครศัตรูตัว minion เนาะ นี่ผมจำได้เลยตอนแรกๆ ถ้าเราไปเล่นทุกคนเจออีเนี่ยแหละอีโร่เนี่ยมันต้องกลิ้งก่อนเกมนี้มันจะกลิ้งได้ด้วยนะกลิ้งแล้วก็ไปตีข้างหลังเขาอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไอตัวท่าเรือเนาะตรงพวกกัปตัน อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในพวกหนองน้ำผมจำได้มีซอมบี้กับอีหนอนเนี่ย อีหนอนนี่มันจะกระโดดใส่เราแล้วก็scorpion ก็จะโดดลงมาจากกำแพงอะไรแบบนี้เนาะอี Guard Knight นี่ผมไม่ค่อยคุ้นเลยฮะกับ Catcher เนี่ยผมไม่คุ้นเหมือนกันนะ Inquisitor เนี่ยน่าจะเป็นแบบลอยฟ้านะผมจำไม่ผิดนะจำไม่ได้แล้วนะฮะไม่ได้เล่นนานเนาะ เสน่ห์ก็เหมือน หนึ่ง สอง สาม นี่น่าจะเป็นตามเลเวลการเล่นของเรามั้งครับ แบบว่าถ้าสมมติว่าเล่นไปสูงๆอาจจะต้องใช้หัวใจมาโจมตีเขาเยอะขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้เราลองคำนวณดูนะบวกลบสองร้อย monster card ครับการ์ดแม่งโคตรเยอะเลยฮะต้องพูดอย่างนี้นะ การ์ด monster น่าจะเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ยี่สิบสี่ Combat Card นะครับอืม การ์ดต่อสู้ ยี่สิบสี่ ใบหาร สี่ ก็ประมาณ หก ผมเดาว่าเซตละ หก นะ เซตละ หก แล้วก็การ์ดสิ่งของการ์ด อีเวนต์การอะไรแบบนี้การสำรวจใช่ไหมก็ประมาณร้อยกว่าใบนะครับ Well card การ์ดบ่อน้ำอ่ะยี่สิบ กว่าใบการ์ดอุปกรณ์สิ่งของที่ช่วยเราระหว่างเล่นเนาะประมาณ แปดสิบ ใบการ์ดเยอะมากทุกคนก็ มีความแบบ โอ้โหการการเจออะไรใหม่ๆเยอะแล้วกันพูดอย่างนี้เนาะก็ของเยอะแล้วกันครับมี rune เจ็ด rune นะครับซึ่ง rune เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นหลักของการเล่นเกมนี้เพราะว่าบางพื้นที่เราจะไปไม่ได้พอไปไม่ได้ก็ต้องไปหา rune มาก่อนหา rune มาก่อนเพื่อที่จะเดินทางไปในพื้นที่ต่อๆไปได้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนกับ main idea หลักของเกม Dead Cells เหมือนกันเนาะแบบว่าต้องไปหา rune route มาก่อน rune กระโดดสองชั้นมาก่อน rune ตกทะลุกำแพงไปก่อนอะไรแบบนี้อ่ะโอเค ก็ถือว่าดึงดึง core idea มาได้ดีนะครับ ตัว Customize Group Marker อ่ะก็สามารถปรับแต่งกรุ๊ปสี่ตัวได้ว่าเราเล่นกี่ตัวใช่ไหมผมเดานะว่าว่าว่าใส่ได้สูงสุดสี่เพราะยังไงมันก็ต้องเดินไปด้วยกันอยู่แล้ว ซึ่งผมก็รู้สึกแบบอีหยังวะพอสมควรนะแบบว่ารู้สึกแบบเออ เหมือนออกแบบมาให้เล่นโซโล่แต่ว่าใส่คำว่าสี่ผู้เล่นมาเฉยๆนะครับ เพราะว่าดูเหมือนกับเหมาะสมกับการเล่นคนเดียวมากกว่าที่จะเล่นสี่คน เนาะ มี tile ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด tile โอ้เยอะนะ ผมว่าเยอะนะครับ ก็หวังว่าคุณภาพของ tile ก็จะดีแล้วกันเนาะเพราะทางค่ายนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ Scorpion Mask Crew First Creator ด้วยนะทุกคนสร้างครั้งแรก โปรเจกต์ครั้งแรกพิจารณาดีๆกันนะจ๊ะที่รัก ผมบอกเลยนะ สร้างโปรเจกต์ครั้งแรกแบบนี้มีความเสี่ยงนิดหน่อยนะครับ เพราะเราไม่เคยเห็นประวัติของเขามาก่อน ฉะนั้นต้องพิจารณาดูให้ดีนะ โทเค็นต่างๆ มากมาย blah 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 นะครับ และก็ Collector Page แหม เอาใจสาย KS เหลือเกินนะครับ เรามัน KS เราคงไม่ดูไอเวอร์ชัน Standard แน่นอนครับ ฉะนั้นเราต้องมาดูที่เวอร์ชัน Collector Plate นะครับ แปดสิบห้า ยู เอส ดี ครับ เมื่อกี้ หกสิบห้า แพงกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เมื่อกี้ สองพันสองร้อยสิบ บาท ฉะนั้น แปดสิบห้า คูณ สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วกัน สองพันเก้าร้อย ครับ สองพันเก้าร้อย เพิ่มมาประมาณ หกร้อย ก็ประมาณเกือบ สามพัน เนาะ ยังไม่รวมส่งและภาษี ถ้าโดนนะนะ ถ้าโดนแค่ส่งก็ส่งไปครับ ก็เป็น miniature นะครับ เป็นกรุ๊ป ซึ่งผมเดาว่าไซส์ของเขาเนี่ยน่าจะประมาณสัก ร้อย ร้อยเซนผมเดานะ น่าจะใหญ่ประมาณนี้ น่าจะเป็น base แบบนี้เลยทุกคน แล้วน่าจะ custom ไม่ได้ ผมเดาว่า custom ไม่ได้นะ อันนี้เดานะครับ เพราะว่าน่าจะ base ใหญ่ เพราะว่ามันสี่ตัว ผมเดาว่าตัวหนึ่งก็ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสอง ประมาณ สี่ จุด ตึ๊ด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 เนี่ยมันก็เดาประมาณ ร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วถ้าสมมติถอดออกได้ก็อาจจะเป็นขาเป็นจุดเนาะ จุดก็ถอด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 ออกอะไรแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวมองก็เน้นเอามาโชว์อะไม่รู้สึกว่าไปเล่นจริงได้นะ ส่วนตัวผมมองอย่างที่ว่าไปนะครับ มี Metal First Player Token นะครับ ก็เป็นกรงเล็บเหล็ก ซึ่ง น่าจะเป็นวงกตไหม น่าจะเป็นวงกตไหม แล้วก็ Double Layer Board นะครับ บอร์ดเมื่อกี้จะเป็นบอร์ดแบนๆใช่ไหมของกล่อง Standard นี่เขาจะเป็น Double มาให้นะครับ โอ้โห ก็ก็โอเคนะ ดูสวยดีนะครับ มี tuck box มาให้ก็คือแยก แยกโซนมาให้มี แปด โซนนะครับ แปด โซนที่จะเป็นแยกการ์ดเนาะ เพราะเขาจะการ์ดเยอะ สองร้อยกว่าใบเนี่ยเขาแยกโซนมาให้ แล้วก็เป็น acrylic token ตามสมัยนิยมครับ เป็น acrylic token แบบนี้ก็ทนทานนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่าถ้าถ้าเอาจริงๆ ถ้าจะสมมติว่าเราจะใช้จริงๆเนาะ เราก็ใช้ไอ้ตัวกระดาษไปก่อน แล้วแบบเล่นบ่อยๆมากพอๆก็เบื่อเบื่อสัมผัสกระดาษแล้วกระดาษแข็งแบบนี้แล้ว เราก็มาหยิบ acrylic token เอาก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวก Stretch Goal รายวันที่จะปลดล็อกมานะครับ ซึ่ง โอ้ ผมทำคลิปนี้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย เพิ่งอัพเมื่อวาน เออ ใช่ครับ เพิ่งอัพเมื่อวานเนาะ ก็ปลดล็อกการ์ดใหม่ๆมา ถ้าสมมุติว่าเขาจะเล่นมุกเปิดการ์ดมาเรื่อยๆนี่ก็คงจะ เออ โอเค ก็พอจะได้เนาะ ซึ่งเราก็ต้องดูในระยะยาวต่อไปนะครับ ผมทำเร็วไปหน่อยก็เห็นของน้อยไปหน่อยเนาะ แต่อย่างน้อยก็ได้บอกข่าวทุกๆคนสำหรับคนที่สนใจและเป็นแฟนเกม Dead Cells ก็มาลองพิจารณาดูกันเองแล้วกันนะครับ มี add-on ครับ Exclusive Collectible Figure อ่าผมว่าเขาอาจจะทำบอร์ดเกมมาเพื่อขายสิ่งนี้ก็ได้นะทุกคนนะ ก็คือตัว figure ครับ Neon Color นะครับ เป็น Neon Color นั่นมันหมายถึงสีสะท้อนแสงหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ตามสมัยนิยมไหม สีเรืองแสงอะไรแบบนี้ไม่น่าจะใช่ปะก็ก็ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงามเนาะเอ่อเทรนเทรน figure อะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างจะมาแรงเนาะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูพวกโมเดล figure นะครับ แต่ไม่สะสมนะทุกคนผมรู้สึกมันรกบ้านนะบ้านนี้สะสมหนังสือเยอะพอแล้วนะฮะขอขอพักพักไว้ก่อนนะ ไอ้พวกสะสมสะสมอะไรแบบนี้เนาะก็ figure ครับสวยนะ ผมว่างานค่อนข้างจะดีนะครับ สวยเลยแล้วก็ไซส์ก็แบบ figure ปกติเนาะแต่ราคานี่ผมรู้สึกว่าแอบแพงไหมวะ ผมรู้สึกไซส์ประมาณนี้หกเจ็ดร้อยก็น่าจะพอแล้วนะ เจ็ดสิบห้าคูณสามสิบห้าสองพันหก ไม่รู้แล้วแต่มุมมอง ผมว่า ผมไม่ไม่ใช่สายสะสม figure นะครับ ใครสายสะสม figure ลองเล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วกันว่า rate ประมาณมือเนี่ย มือถือแบบเนี้ย เออสองพันห้า สองพันหกเนี่ย ถูกหรือแพงนะครับ กับการลงสีแบบนี้เนาะสวยนะ ผมว่าสวยแต่แอบแบนนิดนึง แบนนิดนึงแบนแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะประมาณสัก หกร้อยถึงพันสองอ่ะ ผมมองแบบนี้นะ แล้วก็มี sleeve ครับ แน่นอนครับ การ sleeve เขาก็ฝรั่งเขาขายแพงอยู่แล้วแหละ แต่คุณภาพค่อนข้างดีนะ ฉะนั้นก็ต้องลองพิจารณาดูอีกทีว่าโอเคหรือเปล่านะครับ อ่ะเขามีมาพูดถึง how to play ด้วยนะครับ ก็คือวิธีเล่นเนาะ Choose your path wisely เลือกเส้นทางของคุณให้ดี อ่า คุณเลือกเส้นทางของคุณให้ดี อันนี้นี่ดู เขาก็มีคลิปมาให้ดูเลยนะทุกคน เอาโห แม่งไปทั้งดุ้นแบบนี้เลยนะฮะ ผมว่ามันดูกระเดือกกระดาษอะผมตรงนะ ดูดิทุกคนยกไปทั้งก้อนแบบเนี้ย ดูโอเคจริงๆหรอ ผมรู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่ค่อยโอเค อะ อะไรเนี่ย เดินไปเส้นนี้ได้ของเห็นไหมเดินไปเส้นนี้ได้ของ เดินเส้นนี้ต่อสู้ เดินเส้นนี้ได้ของ เดินเส้นนี้เจอร้านค้า เดินเส้นนี้เจอศัตรู แล้วก็เดินเลือกไปที่เมืองอื่นอะไรแบบเนี้ย fight for your life อ่ะ สู้เพื่อชีวิตของคุณเนาะ ก็ใช้การ์ดใช่ไหมการ์ด อ่ะ นี้มาชนตรงนี้ อ่า นี้มาชนตรงนี้สองหัวใจตาย อ่ะ ก็ดูเข้าใจไม่ยาก ผมว่าดูเข้าใจไม่ยากนะทุกคน เล่นดูเข้าใจง่ายเลยนะครับ ก็วางการ์ด หัวใจถึงสองหัวใจก็ตาย เออ แค่นี้เอง ยิงทะลุได้อะมี มีทะลุ passing through ก็ทะลุไปตายไปแล้วก็เล่น แน่นอนเกมมันไม่ง่ายครับ เกมมันต้องออกแบบมาให้เราตายอยู่แล้วแหละ เราก็ตาย แต่ตอนตายเนี่ยเราก็วางการ์ดอัปเกรดทิ้งเอาไว้ได้อะไรแบบเนี้ยอ่ะเรามี Dead Cell ใช่ไหมเซลล์ Dead Cell มันจะตกมาระหว่างตอนที่เราเล่นอย่างเงี้ยก็เอาซื้อมาอัพซื้ออัปเกรดไว้ เราเล่นรอบหน้าเราก็จะเก่งขึ้น เราก็จะมี passive skill พลังติดตัวอะไรแบบนี้ไว้ให้ใช้ในรอบหน้าอ่ะเราก็จะผ่านไปได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ไปนะครับ The bigger they are แต่ละบอสบอสแต่ละตัว อันนี้ไอ้นี่อันนี้ผมจำได้ อันนี้มันเป็นรองบอสรองบอสบอสตัวแรกที่เจอโอ้โหกว่าจะผ่านไม่ยากชิบหาย ผมบอกเลย ผมผมผมเล่นกับไอ้นี่หลายตัวมากเลยแต่มันเป็นแค่รองบอสนะผมว่าโอ้โหเกมนี้มันหัวร้อนนะผมบอกเลย ทุกคนต้องลองเล่นดูสนุกดีนะครับร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทมั้งถ้าซื้อใน Android ผมซื้อใน Android นะ แต่ผมเหมือนเห็นใน Apple iPad ก็ประมาณสองร้อยสี่สิบเก้าป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนลองซื้อมาเล่นผมผมว่าเล่นดิจิตอลเพลินกว่าเยอะเลยนะฮะที่จะมาเล่นบอร์ดเกมเนาะแต่บางคนอาจจะ ชอบแบบเวอร์ชันบอร์ดเกมแล้วกันเนาะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สู้กับบอสอ่าบอสก็จะมีการ์ดพิเศษอย่างเช่นอันนี้ก็จะมีไฟเนาะเพราะว่าในในเกมผมจำได้มันทุบพื้นจะเป็นไฟ ออกไปสองฝั่งนะแล้วก็ไปสองฝั่งเออใช่แล้วก็จะเดินดึกดึกดึกมาทุบเราแล้วก็ต้องกลิ้งหลบมันให้ได้อะไรแบบนี้ไปผมจำได้ผมจำได้ เจอมันเยอะจำเยอะตัวนี้แล้วก็มี solo mode ให้ครับโอ้ตามกระแสนิยมครับผมไม่เล่นโซโล่ฮะ ผมว่าน่าจะเป็นคติหนึ่งที่แย่สำหรับผมอยู่นะผมพูดเลยนะอืมแต่ถ้าใครเล่นโซโล่ก็คือเล่นโซโล่ได้ผมว่าตรงๆพูดตรงๆเลยทุกคนเกมนี้มันเหมาะกับโซโล่มากกว่า จริงๆนะ ถ้าคุณเป็นแฟน Dead Cells แล้วคุณอยากจะได้เสน่ห์ Dead Cells อะไรแบบเนี้ยเกมนี้เหมาะกับโซโล่ครับผมดูยังไงมันก็โซโล่อะเออมันดูโซโล่โซโล่อะเล่นคนเดียวอะมันเป็นเกมเล่นคนเดียวที่แบบ อ๋อเล่นได้สี่คนนะเอออ่ะเขามีให้ลองใน Tabletopia ด้วยครับ น่าจะมีใน Tabletop Simulator เนาะอ่าก็มีเล่นใน Tabletopia ด้วยคนสำหรับใครที่สนใจก็ไปลองใน Tabletopia ได้นะค่อนข้างสะดวกเนาะ login ง่ายๆก็ไปลองเล่นกันดู คือโดยพื้นฐานอย่างที่ผมบอกมันเหมือนเกมเล่นคนเดียวอะอืมผมว่ามันลองเล่นคนเดียวก็น่าจะได้นะจริงๆ artwork ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผมชอบ artwork Dead Cells นะเป็นพิกเซลเป็น dot อะไรแบบเนี้ยเนี่ยผมชอบนะครับ ชอบโดยพื้นฐานผมชอบอยู่แล้วครับแบบเนี้ยสนุกเนี่ยนี่บอสอีกตัวแรกนี่นี่เลยเนี่ย จะได้ผ่านไปเมืองเมืองเมืองท่าน้ำนี่โอ้โหแม่งโคตรเวรเลยนี่ นี่นี่ผมจำได้นี่นี่เราเกิดมาในในไอ้นี่ไอ้ยักษ์นี่ตอนผมเล่นไอ้ยักษ์นี่หายไปแล้วนะมันจะเป็นบอสที่เราต้องไปสู้ด้วยนะผมจำได้นะไอ้นี่หายไปแล้วแล้วผมเหมือนจะไปสู้มันด้วยนะไปสู้มันแล้วนะ เออเล่นผมเล่นจนมือหงิกเลยทุกคนนี่นี่ผมจำได้นี่อันนี้ลงมาข้างล่างที่นี่เราเล่นเราเล่นเราเล่นเมืองหลักตรงนี้ก่อนวิ่งเร็วๆเนาะ ถ้าถ้าเราเฉียงซ้ายเนี่ยจะเป็นเมืองพืชถ้าเราไปทางขวาทางขวาเนี่ยจะมาเมืองเมืองข้างบนเมืองลอยฟ้าแล้วก็ถ้าไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นเมืองหนองน้ำโอ้จำได้จำได้ผมบอกเลยแล้วถ้าสมมติว่าเราไปเมืองหนองน้ำไปเรื่อยๆเราจะมาเมืองท่าเรือ นี่ผมจำได้ผมจำได้แล้วก็นี่อันนี้เมือง เมืองนี้ไม่รู้อ่ะไม่เคยไปอันนี้อันนี้มาเมืองลอยฟ้าถัดจากเมืองลอยฟ้าจะเป็นอันนี้แหละ อันนี้มั้งอันนี้อันไหนสักอันนี้แหละจำได้จำได้บอสนี่ผมสู้ชนะแล้วบอสนี่ผมสู้ชนะแล้ว อันนี้ยังไม่เจอ เออ ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้อ่ะพวกนี้ไม่เคยเจอไม่มีบอสในมือถือว่ะแต่อีอีบะไอ้บอสสองดาวเนี่ยผมชนะแล้วสองตัวนี้ผมชนะแล้วอันนี้ผมจำไม่ได้นะฮะมันจะมีบอสอ้วนๆใหญ่ๆด้วยอยู่เมืองพืชอันนั้นผมก็ชนะแล้ว เออทุกคนเกมมันหัวร้อนจริงนะทุกคนอยากให้ลองเล่นดูนะครับสนุกนะพื้นฐานเกมเขาสนุกครับ การที่ยกระดับมาเป็นบอร์ดเกมแบบนี้ก็คือต้องลองพิจารณาดูนะนี่ที่ผมชอบดูคนนี้ ผมชอบดูคนนี้ชอบดูคนนี้ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ส่งตึ๊ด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 เอเชียอ่าเอเชียของเราค่าส่งก็ประมาณ เกมบวก add-on ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ค่าส่งดีแล้วทุกคน ค่าส่งเป็นปกติ ปกติก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณพันหนึ่งสองพันประมาณพันหนึ่งพันห้าสองพันเนี่ย เกมระดับนี้ปกติ นะครับ ประมาณนี้เลยเราต้องเข้าใจนะ สั่งของจากต่างประเทศนะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งพวก tax พวกภาษีอะไรเนี่ยก็ไม่รู้เขาจะส่ง วี เอฟ ไอ หรือเปล่า เขาอาจจะส่ง วี เอฟ ไอ ก็ได้นะครับ ก็มาลองศึกษาดู ส่วนตัวผมก็ช่างหัวมันครับ วี เอฟ ไอ ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตแล้วเดี๋ยวนี้ จ่ายภาษีก็จ่ายไปนะครับ หรือบางทีผมคิดว่าผมจบโปรเจกต์ไป ร้านบอร์ดเกมดังๆ ก็อาจจะมาเปิดโปรเจกต์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ค่ายนี้ถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ ผมไม่รู้ว่าจะจะน่าสนใจขนาดไหนนะ ก็ต้องลองพิจารณาดูอีกทีสำหรับคนที่จะกดเองนะครับ ผมหมดแล้วครับกับ Dead Cells Dead Cells The Board Game อ่า Roguelite Board Game ก็เป็นบอร์ดเกมหนึ่งที่ที่ต้องลองพิจารณาดูนะครับว่า น่าสนใจหรือเปล่า น่าสนใจสำหรับทุกคนหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมากนะครับสำหรับใครที่ดูก็ฝากกด subscribe ให้ผมหน่อยนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม